เหนื่อยไหมคะ นิดนึงไหนดูเหงื่อดิดูเหงื่อดิ เป็นไง ได้รู้หรือยังเวลาแม่ทำงานแม่เป็นไง สนุกไหม สนุก อยากมาช่วยแม่อีกไหมคะ อ่าเอาไข่ใส่เรียบร้อยค่ะ
NichaNeya Family ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่โลตัสนะคะพอดีว่าเราแวะมาดูตู้ไข่หยอดเหรียญของเรานะคะ เนื่องจากว่ามีลูกค้าโทรไปแจ้งนะคะว่า ใส่เงินไปแล้วไม่ออกมันเกิดจากอะไรนะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดู อ๋อ นี่ไง ตัวนี้ มันมีปัญหานะคะ เดี๋ยวเราต้องซ่อมกันอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ให้เนญ่าเอาไข่ออกจาก ตู้ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะมาเติมไข่กันด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยว แม่ก็ต้องรื้อซ่อมกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราซ่อมเสร็จแล้วก็จะเอาไข่เติมเข้าไปในนี้นะคะ ทุกคน ด้านล่างก็ยังมีไข่อยู่เนญ่าลอง test สิลูก ข้างล่างพังไหมเครื่องข้างล่างพังไหม เอานี้ใส่ไป ให้เนญ่า test ดูก่อน อ่ะ ใส่ โอเค เครื่องล่างไม่พังนะคะ พังแต่ข้างบน อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่คืนกลับไป โอเคค่ะ โอเค ตอนนี้ชั้นบนเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการเติมไข่เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยว เราจะให้พี่เนญ่าลองหยอดดูนะคะ ว่ามันไข่มันจะออกมาหรือเปล่า ตอนนี้ให้เขาเติมไข่ชั้นล่างก่อน อันนี้ก็มาช่วยงานแม่นะคะ วันหยุดปกติ เคยมานานมากแล้ว แล้วก็ไม่เคยมาอีกเลย วันนี้พอดีน้องไม่อยู่ก็เลยเอาพี่มาด้วย อ่ะพอก่อนลูกปิดก่อนปิด ปิดฝาปิดฝาแต่มันล้นเกินนะมันจะแน่นเกิน อ่ะแล้วเราก็มาปิด อันไหน อ่ะหมุนปิด แต่เสียบแล้วก็หมุนปิด ทีนี้จะให้พี่เนญ่า test นะคะว่า หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วมันจะ ใช้งานได้ไหมไข่ อ่ะเนญ่าลอง test สิลูก มีไข่ออกมาไหม อ่า โอเค ออกมาอีกรอบหนึ่งอ่ะ ลองอีกรอบหนึ่งอ่ะ ชัวร์ๆลูกค้าจะได้ ไม่รู้สึกเสีย เวลานะคะ ใช้บริการเรา ไข่ไม่ออกนะคะ ทุกคน ห <laughs> มุนกันเยอะไปหน่อย อ่า โอเค มา ข้างล่างด้วย ช่องล่าง เสร็จแล้วเอามาใส่ในถุงไว้ลูก ออกไหม ออก อ่ะ โอเค เอาใส่ถุงไว้ นี่นะคะ อ่ะ ผ่าน เดี๋ยวมา คิว ซี ก่อนว่าแน่นดีไหม อ่ะ เอากุญแจมาค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ อุดหนุนกันด้วยนะคะ ตู้ไข่หมุนเซอร์ไพรส์นะคะ นี่เลย อันนี้มาสาขาที่สามแล้วนะคะ
ไม่รู้ใคร
ไป
กลับมีควายแสนสาว รถเกี่ยวแตกแล้วไม่ไป
ลองหยอดดูสิ หยอดเลยค่ะ
ใจหา
เทสก่อน
ยไม้คนช่างแสนเงียบเหงา
อ่ะ ออกไหม
กรีดยาง
แสดงว่าไม่พังค่ะ โอเค แล้วก็เอาไข่ใส่ลูก
ใครคนเห็นใจ
เอาไข่ในนี้ใส่ด้วย
เรา โบราณ
เนี่ยเราจะได้รู้เวลาแม่ทำงาน
ลงสัญญาไม่มีแฟน
เอาไข่ใส่สิคะ
อยากมีใครสักคน คอยปลอบโยนที่จริงใจ ช่วยเก็บ ที่ยังฉันก็ยัง
ค่ะมาช่วยทำงานนะคะทุกคน ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเล่นโทรศัพท์
จะมีไหมสาวใด
ฝึกให้เขารู้จักว่าพ่อแม่ทำงานกันยังไงนะคะ
ใจฉันคนนี้ ช่วยบอก
ใส่ไปค่ะ
ที่จะไปทอดมือ เพราะฉันอยากมีคน ที่เข้าใจ
เป็นตู้ของเขาเองนั่นแหละค่ะ
ไม่รังเกี
เป็นค่าขนมค่านม
ยจไม่อยาก
ค่าอาหาร
เป็นโสด
ค่าเรียนพิเศษให้น้องเขานะคะ
จนยาว ตอนกรีดยางยังกรีดใจ
เดี๋ยวเราจะไปตู้ต่อไปนะคะ
ใจฉันเจ็บ ไม่
ก็ ใกล้ครบทุกสาขาแล้วนะคะ เป็นไงคะพี่เนีย
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกค่ะ <laughs> เหนื่อยไหมคะ
นิดนึง
นิดนึง ไหนดูเหงื่อดิดูเหงื่อดิ เป็นไง ได้รู้หรือยังเวลาแม่ทำงานแม่เป็นไง สนุกไหม
สนุก
สนุก อยากมาช่วยแม่อีกไหมคะ อ่าเอาไข่ใส่เรียบร้อยค่ะ อ่ะบอกเพื่อนๆดิ ถ้าเจอตู้ไข่ของเนญ่าชื่อตู้ไข่ว่าอะไร
วิชาแอนเนีย
อ่าถ้าเจอนะคะ ก็ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ เป็นค่าขนมค่าเทอมค่าเรียนพิเศษนะคะ อันเนญ่าฝากเพื่อนหน่อยลูก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง NichaNeya Family
ค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
หยดหยดตู้ไข่อุดหนุนด้วยนะคะ
<laughs> ก็เดี๋ยวให้เขาใส่ไข่ไปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปอีกสองสาขานะคะ ก็จะหมดแล้วค่ะ โอเค บ๊ายบายเนี่ย บาย